ภารกิจการช่วยเหลือราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีนำพารากฐานสู่ความมั่นคง คือแนวทางที่กองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาภาค 3 ได้เร่งดำเนินการเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายในด้านต่างๆ โดยในรอบเดือนที่ผ่านมาได้มีการดำเนินการในพื้นที่ต่างๆ ดังนี้ โครงการสัตวแพทย์พระราชทาน ในพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถคืออีกหนึ่งกิจกรรมที่สำนักงานพัฒนาภาค 3 ได้มอบหมายให้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 ร่วมกับกรมปศุสัตว์และสถาบันอุดมศึกษาหลายแห่ง ในการลงไปในพื้นที่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ เพื่อช่วยเหลือในการป้องกันและควบคุมสุขภาพอนามัย ตลอดจนลดความเสี่ยงในการเกิดโรคระบาดในสัตว์แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ห่างไกล
ในหลวงและสมเด็จพระราชินีเนี่ย ท่านมีดำริที่จะช่วยเหลือเกษตรกรให้มีความกินดีอยู่ดี ก็เลยจัดโครงการสัตวแพทย์พระราชทานเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเกษตรกร โดยการให้กรมปศุสัตว์เนี่ยรับสนองพระราชดำรินะครับในเรื่องของโคกระบือดูแลในเรื่องของวัคซีนถ่ายพยาธิตรวจเลือดรวมๆก็คือรักษาสุขภาพสัตว์ให้มีสุขภาพที่ดี
สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมที่จะร่วมปฏิบัติงานในทุกโครงการความร่วมมือ เพราะตระหนักดีว่าทุกกิจกรรมล้วนก่อเกิดประโยชน์ต่อการส่งเสริมอาชีพ และสร้างรายได้ต่อราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไป กองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มอบหมายให้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 34 สำนักงานพัฒนาภาค 3 ได้ร่วมกับกองร้อยอัลฟากองพันทหารช่างสนับสนุนที่ 9 นาวิกโยธินสหรัฐอเมริกา และกำลังพลของกองพลทหารช่างที่ 42 กองทัพสาธารณรัฐประชาชนจีน ในการดำเนินการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ร่วมกัน อาคารอเนกประสงค์หลังนี้จึงเป็นเสมือนประวัติศาสตร์ การทำงานร่วมกันเพื่อสังคมของสองประเทศมหาอำนาจของโลก ครั้งแรกบนผืนแผ่นดินไทย ที่มาร่วมแรงร่วมใจ ระดมพลังฝีมือและความคิด ภายใต้การทำงานแบบบูรณาการร่วม โดยมีผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 34 ให้การสนับสนุนและควบคุมการทำงานอย่างใกล้ชิด ทั้งในพื้นที่ดำเนินการและนอกพื้นที่ ผ่านระบบ C3 Command Camera Control อยู่ตลอดเวลา
ก็ห้องอย่างเช่นห้องเด็กเล็กนี่ก็จะมืดหน่อย แล้วมันก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงมันก็เลยต้องย้ายมาอยู่ที่อาคารหลังใหม่เนี่ยค่ะ ดีใจค่ะที่ทางครอบครัวเนี่ยได้เลือกให้ อาคารอเนกประสงค์หลังนี้ให้โรงเรียนของเราอะค่ะ
อาคารประวัติศาสตร์ความร่วมมือไทยจีนอเมริกา ได้มีพิธีส่งมอบไปเรียบร้อยแล้ว แต่ภาพความสุขของชุมชนวัดท่าตะเคียน ที่ได้เห็นเด็กๆได้ใช้ประโยชน์จากอาคารหลังใหม่อย่างเต็มที่ ประสบการณ์และความประทับใจที่ทุกๆคนได้เห็นภาพของกิจกรรมร่วมกันของกำลังพลทั้ง3ชาติ ชุมชน และโรงเรียนวัดท่าตะเคียน ตลอดช่วงการฝึกคอบราโกในปีนี้ จะอยู่เป็นภาพประทับใจของทุกๆคนตลอดไป วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ เป็นสถาบันการศึกษาสายอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่ ได้ให้ความสำคัญที่จะป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนวัยรุ่นของสถาบันเอง จึงประสานความร่วมมือในการส่งเยาวชนเหล่านี้เข้าร่วมกิจกรรมชุมนุมเยาวชนเพื่อการฝึกอบรมตามแบบของกองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ที่เน้นในการปลูกฝังระเบียบวินัยใช้คุณธรรมนำจิตใจ รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เพื่อขัดเกลาเยาวชนเหล่านี้ ให้เสมือนมีเกราะคุ้มครองจิตใจ ไม่ให้หลงมัวเมาไปในทางที่ผิด
ต้องการที่จะปลูกฝังเด็กเยาวชนคนรุ่นหลังของพวกเราเนี่ยได้เรียนรู้แนวทางพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องของการรักษาพื้นที่ป่าต้นน้ำนะครับงั้น การรักษาพื้นที่ป่าต้นน้ำแนวทางหนึ่งก็คือการสร้างฝายชะลอความชื้นนะครับที่เด็กๆได้มาเรียนรู้ซึมซับแนวความคิดเหล่านี้เข้าไปนะครับเอาสามารถที่จะเมื่อเอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตของตัวเองได้เป็นการสร้างความรู้สึกนึกคิดที่ดีให้กับเด็กนักเรียนคนรุ่นใหม่ด้วยในการที่จะมีจิตสาธารณะช่วยเหลือสังคมต่างๆเหล่านี้ครับ
ทุกจังหวะและอารมณ์ เปรียบดังการเจียระไนคุณค่าส่วนลึกในจิตใจ ให้พวกเขาเหล่านี้ได้กลายเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ ยึดมั่นในศาสนา เทิดทูนพระมหากษัตริย์ เพื่อร่วมเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติไทยต่อไปในอนาคต